สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อ้ายสิพาพี่น้องมากินผลไม้จ้ะ ผลไม้ยุโรปเนาะ ผลไม้ฤดูร้อนจ้ะ แตงโมนี่เกือบ 120 บาท 120 130 บาทประมาณเนาะ มะม่วงนี่ก็ประมาณ 80 บาท แต่พวกนี้นี่ถูกเด้อจ้ะ บ่ฮอด 140 บาท สามหน่วยนี่เนาะ อ้ายก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเนาะ ย้านเอิ้นผิด พีชบ่ บ่รู้จ้ะ แอปริคอตบ่ บ่รู้จ้ะ ถ้าอยู่เกาหลีญี่ปุ่นนี่ แตงโมนี่แพงแพงได้พี่น้อง หน่วยละเป็นพันก็มี อยู่นี่นะไคแน่ อ้ายมักกินจ้ะ ผ่าให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสีแดงอยู่บ่เนาะ หนาขนาดเลย แดงเด้อ อ้ายมักกินจ้ะ แม่อ้ายเพิ่นฮู้เด้อว่าอ้ายมักกินแตงโม เพิ่นขายแตงโมเนาะ อยู่รอบัดนี้เพิ่นก็สิเก็บไว้ให้อ้ายได้ พ่อแม่เนาะ เพิ่นรู้ว่าลูกแต่ละคนสิมักกินหยังแบบนี้นะ โอ้ย แน่นขนาดเลยอะ จนแตก ว้าว เอาไว้ก่อนเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ แดงใจวายจ้ะ นี่ แดงแฮง ผลไม้นี่นะ แตงโมนี่กินแบบใดก็บ่อ้วนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ เดี๋ยวอ้ายไปเอาช้อนก่อนเด้อแป๊บนึง แดงมากเลย ไร้เมล็ด ไร้เมล็ดแก่ มีแต่เมล็ดอ่อนเนาะ ใช้ช้อนเลยแล้วกัน เจาะกิน เคยซื้อกินหมากน้อยอยู่เทื่อนึงอาทิตย์ที่แล้ว หวานเด้ แต่หมากใหญ่บ่รู้ว่าหวานหรือบ่เนาะ ไผบ่แซ่บ อ้ายแซ่บ แซ่บหวาน จ้ำนิดๆ หมุน <laughs> เพื่อ พ่อใหญ่เพิ่นบ่มักกินเด้อจ้ะ หมากแตงโมเพิ่นว่าปานกินน้ำ หวาน เอาไว้กินทีหลังเนาะ มาซิมก่อน อันนี้บ่แม่นมะม่วงไทยเด้อจ้ะ อ้ายจำบ่ได้ ฝั่งทางแอฟริกาจ้ะ บางเทื่อมีโปรโมชั่นกะหน่วยละยูโรเนาะ บางเทื่อกะ 3 ยูโรจ้ะ แล้วแต่ อ้ายสิเลือกอันแข็งๆ อ้ายมักกินแข็งๆ หวานนะ มันหวาน จะเป็นมะม่วงที่หวาน ตำก็บ่ได้ดอก เพราะว่ามันหวานแฮง มันไม่เปรี้ยวเลย จิ้มกะปิยังบ่ได้ความหวานของมันค่ะ คือมะม่วงแก้มแดงอะ โอ้ คิวๆ แน่จักหน่อย แต่ก็หวานแซ่บอยู่ นี่เนาะ นี่จ้ะ มะม่วง วันนี้จะชวนกินผลไม้ยั่วๆ เนาะ ฤดูร้อนจ้ะ เห็นปะ หวาน หวานขิว เปรี้ยวนิดๆเหมาะกับฝรั่ง ถ้าเป็นมะม่วงไทยแพงจ้ะ10 ยูโร10 ยูโรนี่ก็ประมาณ340 350 บาทต่อหน่วย พอๆกับบักหุ่ง หวาน บ่ผิดหวัง แน่นมาก กินมากเลย บ่รู้เพิ่นเอิ้นว่าหยัง มันสิมี ทางแบบนี้นำได้ พีชบ่ฮะพีชรูป แปะๆลูกสไตล์ลูกพับ หวาน จูซี่ น้ำลาย บ่ส้มนะจ๊ะ มักแข็งและส้ม แซ่บในแบบหนึ่ง หวาน น้ำลายคือกัน มามากนี่มันเนี่ย บ่เอิ้นซื้ออีกเด้ออันนี้ยังบ่แก่เลยก็จะฟอบปิด บ่เอิ้นซื้อเพราะประหยัดเอิ้นผิดปาดให้ดูเนาะ ให้มักกินตัวนี้เปลี่ยนนิดๆ มาแอปริคอต อันนี้บ่ค่อยหวานปานใดเขาเจ้าฟ้าวปิดจ้ะมันยังบ่ได้สุกดะ มันยังบ่แก่เบิ่งนะ เนื้อขาวๆ แต่ละผลไม้เนาะแซ่บบ่คือกันแตงโมแซ่บสุด แตงโมแบบนี้นะ ไอ้กินได้เด้แต่แตงโมปั่นบ่แซ่บไอ้บ่มัก มะม่วงคือกัน เนี่ยเป็นปั่นๆไอ้บ่ค่อยมักจ้ะแม้แต่กาแฟปั่นปานกินน้ำแข็งไอ้บ่มัก มันจะเป็นเม็ดทราย มันบ่ค่อยแบบ คือแตงโมบ้านเฮาจินตลาแซ่บ ขึ้นฮอดทะเลจ้ะอยากลงทะเล ช่วงนี้ก็ลงมาได้ แต่ว่าเก็บกุ้งเก็บปูเก็บได้เลยจ้ะแค่หอย ที่เขายาประชากรของเขากินแล้วมันติดเชื้อแบคทีเรียเนาะ อาจจะเฮ็ดให้หัวใจล้มเหลวหรือว่าแบคทีเรียขึ้นสมองอย่างนี้พี่น้องรู้ว่าหอยนี่เป็นตัวนำพาหะเลย นั่นแล้วจ้ะ อิ่มละ แบบนี้ล่ะ เวลาที่เราซื้อหมากใหญ่กินบ่หมด ใส่ช่องแข็งก็ต้องปั่น บ่มักก็ต้องกิน เป็นหนทางเดียว อันนี้ก็เอาไว้กินแลง ไว้กินแลง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มากินผลไม้ซัมเมอร์ของทางยุโรป มันมีหลายกว่านี้ มันมีพวกพรุน พวกพลัม พวกหลายๆอย่างเนาะ ผลไม้ยามนี้นั้นหลายแฮงอีหลีพี่น้อง เลือกกินถืกพร้อมจ้ะ ยูโร 2 ยูโร ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย